รุ่นต่อไป ตลาดยางเดิมไม่เคยได้รางวัล1 ถึง 5
ต่อไปนี้เราจะรักทุกคนรางวัลเราไม่เน้น
รถอะไร
ไม่ติด1 ใน 5นะครับ เอารถเข้าเกียร์สตาร์ทเลยนะครับ
โจ72คุณยังเหลือกี่รุ่น
เดี๋ยวอีกรุ่นหนึ่งบล็อกร้อย
บล็อกร้อยไม่เคยได้1 ถึง 5
เขาเรียกว่า
มาเป็นรุ่นมอ
อธิบายอ่ะ
แน่นอนมากประดกประดืน
จัดวางอ่ะ
เนาะ
เช้ามาเดินที่ 5
<laughs> โจ72
ทำรถ 11 โมง
เป็นกำลังใจโอ้แล้วยางโอเพ่นเหรอ
หลับ
ยางโอเพ่นโอ้ไม่เคยได้รางวัล1 ถึง 5โจ72บอก ขอหน่อย
ต่อไปนี้เราจะรักทุกคนรางวัลเราไม่เน้น
รถอะไรก็ไปได้ เดี๋ยวเจอกัน รุ่นต่อไปบล็อกร้อยไม่ติด1 ใน 5บล็อกร้อยไม่ติด1 ใน 5สุริยันใจคำบล็อกร้อยนะครับบล็อกร้อยไม่ติด1 ใน 5นะครับ เราอยู่กับครูโจ72สุริยันใจคำ รักทุกคนรักทุกคน สองรอบสนามสองรอบสนาม สุริยันใจคำเป็นกำลังใจครับ ไม่ติด1 ใน 5สำหรับรุ่นนี้ เขาแน่นอนป่ะ โอเคโอเค โทรมาแล้วนะครับโทรมาแล้วนะครับ มาแล้วครับเตรียมตัวนะครับ หงเหลืองเตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัว เตรียมตัวเตรียมตัว เตรียมตัวครับ ครูโจ72ไปแล้วครับครูโจ72ไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับ ครูโจ72ไปครูโจ72นำ มาแล้วครับครูโจ72นำครูโจนำครูโจนำ โจ72นำนะครับ โอ้โจ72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 อันดับ2โจ72อันดับ2โจ72ไปแล้วครับโจ72ครับ โจ72อันดับ2 โอ้เอาสู้สู้สู้
ต่อจากพีเอนะครับเชียงดาวนะครับ
อาซาอาซาสองครับอันดับ2ครับ
ได้รางวัล20 ใบนะครับเชียงดาว 20 ใบนะครับ
อันดับ 2จ้า เป็นกำลังใจให้กับโจ72ครับออกของมาแล้ว สุริยันใจคำ สุริยันใจคำครูโจ72อันดับสองอันดับสองอันดับสองมาแล้วครับอันดับสองอันดับสอง ตอนนี้อันดับหนึ่งมาแล้วนะครับอันดับหนึ่ง อันดับหนึ่งไป ตามมาด้วยอันดับสองครับสุริยันใจคำ โอโจ72กี่ดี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  สุริยันใจคำ โอ้โหเข้าเส้นไปแล้วครับสลับอันดับหนึ่ง อันดับที่สอง ครูโจ72เข้าเส้นไปแล้วนะครับ ครูโจ72สุดยอดครับสุดยอดครับ ครูโจ72 เหลือมาได้ที่หนึ่งเลยนะ ครูโจ72สุดยอดสุดยอด โอเคครับ ความสนุกสนาน นะครับความสนุกสนานครับ <laughs>